สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือสุกี้ 40 ชุดครับ วันนี้ตูนขายของกลับมาจากตลาด แล้วก็มีไลน์ดังขึ้นมาครับ บอกว่า เห็นคลิปน้องตูนไปทำบุญที่ว่ามีคนเหมา หรือมีคนสั่งให้ไปแจก เห็นแล้วดูแล้วมีความสุขครับ ดูแล้วมีความสุข ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เลยอยากให้น้องตูนอ่ะเอาไปแจกสัก 20 ชุดจากพี่โยนะครับ แล้ววันนี้แล้วก็ มีคุณป้าตุ๊กอีกหนึ่งคนครับ เป็นอีก 20 ชุดเป็นทั้งหมด 40 ชุดครับ โอ้วันนี้มีคนใจบุญสองคนในวันเดียวกันเลยครับทักมาหาตูน อยากให้ตูนไปแจก ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนที่ให้ตูนเป็นสะพานบุญให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ นี่ก็ ตูนก็ขายของกลับมาใช่ไหมตูนก็นอน แล้วตูนก็ตื่นมาก็เตรียมของเนี่ยครับ ก็เราไปแจกตอนเย็นทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนแรกพี่เขาบอก500ตกใจหมดคิดว่า500ชุด ดีใจใหญ่เลย <laughs> 500 บาท ก็20 ชุดนะครับเนาะโอเคครับ เราจะไปแจกกัน ครับโอ้ <laughs> ไปกันหมดไหมเนี่ย
ไปหมดค่ะ
40 ชุดทุกคน โอ้โห ถ้าเกิดเป็น100ชุดเราต้องมา2รอบเลยแหละนะ <laughs> โอเคครับเนี่ยอาจจะได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะทุกคน เพราะว่า ไม่มีมือถือกล้องเลยตอนเนี้ยทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปแจกนะครับ
เอาไม้เนี่ย
นี่ฮะน้องแพรวสวยจังเลยวันนี้ ทำไมสวยจังเลยครับ โอเคครับ สุกี้มาแจกครับ คุณตาบอกอยู่กับคุณยาย2คน
อยู่สองคนเหรอคะ
มือเลอะอยู่
แจกอะไรแจกอะไร ค่ะเปิดตั้งนานแล้วแต่ว่า
ครับ
ครับขอบคุณครับ แซ่บจ้า
<laughs> ทำไมอยากกินสุกี้ด้วยเหรอ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อากาศเย็นสบายทุกคน ไปเรื่อยๆครับ ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างของพลุงพลังทุกคน จับกล้องถ่ายไม่ทัน
ค่ะ ของเยอะมาก
ใช่ครับ40 ชุดขอบคุณนะครับผม อิ่มบุญอิ่มใจไปนำกันครับผู้ใหญ่ใจดีเยอะ ครับผม สุกี้มาแจกครับเป็นไงบ้างครับ แขนเป็นไงบ้าง โอ้เก่งมากเลยพี่นกนี่เป็นคนที่แบบ อยู่กี่คนครับพี่นก
3
4คนนะไปเป็นคนที่แบบ เส้นเลือดสมองแตกแล้วคือกำลังใจดีมากครับ
เทศบาลตำบลยมไฟ วุฒิการศึกษา
เอากินให้อร่อยนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้าเหมาให้แจก
จุฑามาศพรหมลา
ไปได้ไหมพี่นก
จบการศึกษาปริญญาตรี
ยกได้ไหมอ่ะ โอ้เก่งจังเลย เอาไว้เจ้ากินนะ
นายโชค ชัยผาริม
ครับ
หรือหงวนเบอร์ 10 อดีตประธานชุมชนอนามัยลักเมือง
เอ้ยเก่งจังเลยครับ
เป็นอปพรเทศ
เฮ้ ให้ฮะ ให้นี่ตูนชอบแจกให้คนแก่ให้เด็กแล้วก็ให้ผู้พิการกินครับทุกคน นี่ฮะให้น้องแพรเดินไปให้ โอ้ยรถหาเสียงผ่านทุกคนจะเสียงดังหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อีกเทื่อหนึ่งเบอร์ 2 พัชรพลเกต
แจกฟรีครับ อย่าบอกยายไม่ได้มาหาเสียง
เบอร์ 2นายกคนเก่าที่เข้าใจเข้าถึงพี่น้องประชาชน
คุณยายกับคุณตาอยู่สองคน
มีทุก
ไม่ได้หาเสียงครับ <laughs>
รับใช้พี่น้องชาวเทศ
โปรดเลือกเบอร์ตูนบ้านนา เบอร์ 33 <laughs> ยายทำอะไรครับเนี่ย
ขูดตอก
โอ้ขอถ่ายนะครับ เก่งแท้เนี่ย เอาไปทำอะไรครับยาย
ไม้กระด้ง
สานกระด้งเองเหรอครับ
ทำมาแบบนี้เลยนี่
อ๋อ นี่ฮะกว่าจะได้แต่ละอันเนาะนายเนาะ
เออ
นั่งเหลาอยู่นะ
เออ
สวยสวยทุกคน โอ้เก่งมากเลยครับคุณยาย ต้มกินให้อร่อยนะครับ
จ้า จ้า
<laughs> มีหมาไหมยาย
ไม่มี
อ๋อ ยายบอกมีคนอยู่ข้างในอีก ไหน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 
ยายอยู่ตรงนั้นกับหลานน่ะ
ยายนั่งกับหลานอยู่ตรงไหน แพลวเห็นไหม นี่ไง นี่ไง สกีมาแจกครับ ไม่ได้เบอร์อะไรครับ ช่วงนี้แบบอยากจะบอกช่วงนี้เขาหาเสียงกันครับผม <laughs> เอาไปต้มกินกับหลานนะครับ ครับผม <laughs> เอาเบอร์อะไรครับคุณแพลว
ฮะ
เบอร์อะไร <laughs> นี่ช่วงหาเสียงทุกคน ยายใช้ฟืนทำกับข้าวเองเหรอ โอ้
เบอร์ไหน เอาพี่คนเดียว
จ้าไม่ได้หาเสียงยาย
ไม่ได้มาหาเสียงยาย
เบอร์อะไรอีกแล้ว สองคนสองถุง มีคนเหมาให้ทาแจกทำบุญครับ ครับ สาธุครับ สาธุ อาแจกเบอร์อะไรครับผม เอาไปต้องกินให้อร่อยนะครับ
จ้า
อยู่ดีมีแฮงนะลูก
สาธุสาธุ
อะไร อะไรนะครับ ให้พรใหม่ให้พรใหม่
อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
บุญรักษาไปมาปลอดภัยด้วยลูกเด้อ
สาธุ
ค่ะขอบคุณมากมาก
ขอบคุณครับ ไม่ต้องเลือกเบอร์อะไรนะครับผม
ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
มือไปดำร้อนลวกเลย ยิ้มนะครับ
ยิ้มสิเพิ่งตื่น
โอ้ยิ้มไม่ออกแล้วเพิ่งตื่น
เจ็บ
<laughs>
โอ้ขอบใจมากๆนะจะให้ร่ำรวยนะที่ขายดีเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่กี่คนครับ
ไปโรงเรียนเยอะ
ครับผมขอบคุณครับ
กินจ้า
พอได้ขายคุณตาบอกไม่มีเงิน
เอาไม่แจกฟรี
ตาอยู่กับใครอยู่กับยายเหรอ
อยู่กับผู้ใดจ๊ะ สองคนนั่น
โอเคให้คุณตาไปสองชุดเลย
ไปเลยกินแซ่บๆ
เททุกอย่างรวมกันก็คือกินได้แซ่บเลยครับผม
เอาใส่น้ำซดน้ำมันร้อนจ้ะ
ครับผมไป คุณตาบอกไม่มีเงินหนูนะ ไปแล้ว เป็นไงน้องแพรวเมื่อกี้น้องแพรวพูดอะไรคะ
ไปนะคะ
บางคนก็ไม่มีเงินติดตัวเลยเนาะ
อ๋อบางคนเขาก็ไม่มีเงินติดตัวสักบาทอ่ะ25 บาทก็ไม่มีน่าสงสารมากชีวิตคนเราเนาะ
ครับ แจกไปครับแจกไป
อันนี้ก็ได้แบบมื้อนึงอ่ะ
ใช่ครับในมื้อหนึ่งบางคนเขากินกับข้าว ต้มกินกับข้าวครับ
ค่ะ ใช่
โอ้ได้บุญมากๆเลยนะครับในการให้กันแบบว่าทำทานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าทำบุญแบบไหนเราก็ได้บุญหมดครับอยู่ที่ว่าใจเรามี จิตที่อยาก มีทำเขาเรียกว่าอะไรวะ จิตใจที่บุญมีบุญนะครับผม เอาอย่างแหละไม่รู้เรื่องอะตูนเมา ตูนเมาแดดตัวเนี้ย เอาสุกี้มาแจกครับ
เอาสุกี้มาแจกจ้า
ไป
อาจจะถือ
มาเลยเขาถ่าย
สุกี้เอามาแจกฟรีจ้า
ไป3 คน แจกฟรีครับ ต้องกินให้อร่อยนะครับ
ตัดไม้ไปเข้าเตา
อ๋อตัดใหม่
โอ้แต่มาไม่เข้าเตาค่ะโอ้ได้เข้าแรงแล้วได้เข้าแรงแล้ว
จ้า
สุกี้
ขอบคุณมากมาก
ครับกินให้อร่อยนะครับ
จ้า
จ้า
ไป
ไปข้างในกันอีก
เต็งทำไมเต็งสวยจังเลยอ่ะ
อืม อะไร
ปากหวานมานานแล้ว แต่ปากหมาไปบางครั้งนี่
หมาทุกวันนะคะ
<laughs> โอ้โห ทุกคนดู
ที่รักหมาทุกวันเลย
โอ้ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
ไปกินข้าวบ้านพี่ไหม
ได้ถ่าย
จะไปตักกิน
หิวเหรอ
หิวอ่ะหิว
ได้ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะผมมีความสุขมากๆเลยครับทุกคน
<laughs> รีบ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  สวัสดีค่ะ ฮะ <laughs> มาแจกสุกี้ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆและป้าด้วยนะคะ ที่อุดหนุน ที่แบบ เหมาใช่ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีความสุขมากๆเลย
รถซื้อแกงมันรถปันสุขครับ
อ่า
รถปันสุขรถปันสุข
ไปต่อเลย
รถปันสุขครับเห็นรถเราคือยิ้มได้เลย
อ่า
<laughs> รถปันสุข มีความสุข รถปันสุข
เราซื้อแกงมันล้างเลยได้ไง มีขึ้นไหมแล้วก็ไปยืมแม่มา <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แคมป์ก่อสร้างมีคนมาอยู่ไหมเนี่ย
มีความสุขมากๆเลยค่ะ มีความสุขดี
พี่ร้านหิวข้าวแล้วดิ
โอ้ย
ฝากท้องร้านพี่ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับ ส่งทั้งผู้ให้และผู้รับก็ดีใจกันนะ ได้อิ่มเลย เขาชอบตูรั้วบ้านเนี้ย
ไป
เนี่ย
อืมสวย
โอเค
ตอนนี้เราก็จะ โอเค เออคนตะเด็งเออ
ไปก่อน
จ้าสาธุสาธุค่ะ
ครับกินให้อร่อยครับ นี่ได้แล้ว
ขอบคุณนะ
หนึ่งอิ่ม นะครับผม คนสวยก็มานะคะ มากินตอนข้าวปุ้น โอ้อิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องครับทุกคน นะเดี๋ยวมาช่วยพี่ขายของ ไม่ใช่หรอก ซิม เผ็ด ขนาดบอกไม่เผ็ดนะครับเนี่ย หอยหอยครับหอย แซ่บบอต้องแพรว อิ่มบุญอิ่มท้อง มืดเลยครับตรงนี้ หอยนึ่งมาจากห้องครับ ไปเอาหอยมาโอ้ยทำไมหอยมันเล็กแท้
หนูเยอะเลยพี่ ดูดิ ซุ่มกินอยู่นะ พี่พลอยอยู่ของมาก ดมหอยก่อนทุกคน มันเน่าไหม เจอหอยเน่ามาแล้ว ไม่ไหว แซ่บๆครับผมคลิปนี้ก็ไว้สำนีครับ สวัสดีครับ